ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ ในการเข้ากราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วนะครับ ซึ่งวันนี้ตรงกับวันมาฆบูชานะครับ โอ้ข้างบนกำลังมีพิธีเปลี่ยนผลัดพระสงฆ์อยู่พอดีนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นพิเศษมากนะครับตรงกับวันมาฆบูชาวันเพ็ญเดือนสามนะครับคนค่อนข้างเยอะมากนะครับเยอะทีเดียวนะครับ จบในวันดีเดือนมาท้าย <laughs> อ่าแต่ว่า ครับวันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นวันที่สำคัญนะครับเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาคือวันมาฆบูชา วันเพ็ญเดือนสามแล้วนะครับวันนี้ก็ถือว่าใกล้จะสุดท้ายนะครับของการ ตั้งประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะนะครับวันนี้วันที่สิบสองนะครับซึ่งพระเขี้ยวแก้วนั้นจะถูกอัญเชิญกลับประเทศจีนนะครับในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับเพราะฉะนั้นใกล้วันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเห็นว่า พุทธศาสนิกชนนะครับได้เข้ามากราบนมัสการเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับเยอะจริงๆนะครับ
ทางออกอยู่ที่ธงชาติจีนสีแดงด้านซ้ายนะคะเดินตรงไปได้เลยนะคะ
เมื่อข้าพเจ้านมัสการพระรัตนตรัย ที่ควรนมัสการโดยส่วนเดียวเท่าเช่นนี้ ขอข้าพเจ้าได้รับกองบุญอันไพบูลย์แล้ว ด้วยอานุภาพแห่งการนมัสการพระรัตนตรัยนั้น
ด้วยอานุภาพแห่งการนมัสการพระรัตนตรัยนั้น
ขอจงเป็นผู้ปราศจากพยันตรายเถิด
ขอเป็นผู้ปราศจากพยันตอันตรายเถิด
ครับท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะครับในคืนวันเพ็ญเดือนสาม วันมาฆบูชานะครับประชาชน เข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับวันนี้
ครับท่านผู้ชมนี่คือมวลมหาประชาชนพุทธศาสนิกชนนะครับที่เข้าเข้ามากราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเนื่องในวันมาฆบูชานะครับ ซึ่งเหลืออีกเหลือเวลาอีกแค่สองวันนะครับ องค์พระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วก็จะถูกอัญเชิญกลับประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นก็ ในวันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ พุทธศาสนิกชนก็เลย แห่แหนมาเคารพสักการะบูชาเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับหนาแน่นเป็นพิเศษนะครับ
พระเขี้ยวแก้ววัดหลินกวงครับ ศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่ข้ามผ่านกาลเวลา ในบรรดาพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับการเคารพสูงสุดในพระพุทธศาสนาครับ พระเขี้ยวแก้วหรือพระทันตธาตุ ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับ เชื่อกันว่ามีอยู่ทั้งหมดสี่องค์ โดยสององค์ครับอยู่ในสวรรค์และบาดาล ส่วนสององค์ครับที่ประดิษฐานอยู่บนโลกมนุษย์นะครับ ได้แก่พระเขี้ยวแก้ววัดพระเขี้ยวแก้วเมืองแคนดีณประเทศศรีลังกา และพระเขี้ยวแก้ววัดหลินกวงกรุงปักกิ่งณประเทศจีน วัดหลินกวงได้รับการยกย่องให้เป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาครับ เพราะเป็นสถานที่ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้วที่พุทธศาสนิกชนทั่วโลกให้ความเคารพบูชา เรื่องราวของพระเขี้ยวแก้วองค์นี้ครับเป็นตำนานแห่งศรัทธาที่เดินทางข้ามผ่านกาลเวลาจากชมพูทวีปจีนณปัจจุบันครับ และถูกประดิษฐานไว้ที่พระเจดีย์เจาเซียนเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด โดยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ พระเจดีย์เจาเซียนถูกทำลายในเหตุการณ์กบฏนักมวย ต่อมาครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ครับ คณะสงฆ์ได้ค้นพบกล่องศิลาบรรจุพระสะสมมาในอดีตครับ แม้องค์พระบรมสารีริกธาตุครับจะมิใช่สภาวธรรมที่เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาครับ แต่ก็ถือเป็นสะพานทางศรัทธาที่ช่วยให้ผู้ศรัทธาครับได้ใกล้ชิดกับคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ การให้อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วจากวัดหลินกวง มาประดิษฐานเป็นการชั่วคราวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้พุทธศาสนิกชนชาวไทยได้มีโอกาสกราบสักการะครับ พระเขี้ยวแก้ววัดหลินกวงครับเป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธาที่ข้ามผ่านกาลเวลาครับ แม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มากมายครับ แต่ยังคงได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดี การที่พระเขี้ยวแก้วได้รับการอัญเชิญมายัง